วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องเอ่อการโดนคำดูถูกติฉินนินทาในที่ทำงานนะครับ โดยปกติในสิ่งที่ผมเจอนั้นก็ต้องบอกว่า ก็ต้อง มีอยู่สองอย่างให้เลือกครับ ยอมรับ กับมองผ่านเนาะ ยอมรับหมายความว่าหมายความว่าอะไรนะครับ ยอมรับหมายความว่า ถ้ามันเป็นเรื่องจริงนะครับ อันนี้อันนี้คือวิธีการมุมมองในส่วนตัวของผมเนาะ ยอมรับว่าเออมันเป็นเรื่องจริงนะ เราก็ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตนเองให้มีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ แต่ ถ้าไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่เรื่องจริงก็มองผ่าน เช่นเมื่อเราได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตนเอง ให้เป็นทิศทางที่ดีขึ้น แล้วคนยังมองเราเหมือนเดิม เราก็มองข้ามสิ่งนั้นไปนะครับ เพราะว่า เราต้อง มองเป้าหมายของเรา มองสิ่งที่เราจะเดินไปอย่างข้างหน้าว่าเราจะไป ทางไหนนะครับ วันหนึ่งเราเคยเลือกที่จะเดินทางเส้นทางหนึ่ง แต่ก็มีสองข้างทางที่พยายาม สะกิด สะกิดเราไม่ให้เราประสบความสำเร็จอย่างที่เราตั้งใจแล้วก็ เหมือนไม่เหมือนดั่งหวังของเรานะครับ คือเราเราอยากเดินทางโดยที่มันไม่มีอุปสรรค แต่ในชีวิตจริงแล้วเป็นไปไม่ได้ คนที่มี เป้าหมายนะครับ คนที่มีอุดมการณ์ คนที่มีความฝัน คนต่างๆเหล่านี้สุดท้ายแล้ว ก็จะพบเจออุปสรรค เพราะว่าอุปสรรคมันเป็นเพื่อนสำหรับคนที่มีเป้าหมายนะครับ อย่างไรก็ดีเมื่อเราถูกคำติฉินนินทาในที่ทำงาน อย่างที่ผมบอกครับ จะจะยอมรับ หรือปรับปรุงเปลี่ยนแปลง หรือมองผ่านไปนะครับ ก็มียอมรับกับมองผ่านเนาะ เอาละ สิ่งที่เราจะแก้ไขปัญหาคนที่ถูกติฉินนินทา เอาเถอะนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนดีหรือคนเป็นเป็นคนไม่ดีเนี่ย เขาก็จะติฉินนินทาคุณจนได้ คุณไม่รอดหรอก แต่สิ่งเดียวที่คุณจะทำให้ คำพวกนั้นนะมันเบาบางลง หนึ่ง คุณต้องได้คุณคุณต้องพัฒนาตนเองให้ตำแหน่งมันสูงขึ้นนะครับ สอง คุณต้องพัฒนาตัวเองให้มีผลงานที่เด่นชัดขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วคำดูถูกติฉินนินทามันจะเบาบางลง อาจปกติอาจจะโดนต่อหน้า แต่ละแต่หลังจากนั้นจะไม่มีครับ จะมีแค่ลับหลัง <laughs> คือเราต้องฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆเหล่านี้วันใดที่เราขึ้นไปอยู่บนเวทีในสิ่งที่เราฝันและเราได้มีการพูดคุย หรือได้กล่าวปราศัยหรือได้พูดเกี่ยวกับ ให้พี่ๆน้องๆได้ฟังว่า วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคน ที่ได้มา รับฟังได้มาแสดงความยินดีกับสิ่งที่ผมได้ในวันนี้ ผม จะไม่มีวันนี้เลยถ้าไม่มีพี่ๆกลุ่มคนหนึ่งก็ติฉินนินทาทำให้ผมมองพลังตรงนั้นอ่ะเป็นพลังงานบวกเพื่อให้ผมได้มีการ พัฒนาปรับปรุงตัวขยันขันแข็งขึ้นเพื่อที่จะฟันฝ่าคนกลุ่มเหล่านี้สองผมเจอเพื่อนเพื่อนทำงานที่ดีคอยให้กำลังใจผมทำให้ผมมีแรง ที่จะทำงานเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายจนวันนี้ผมได้ประสบความสำเร็จแล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทั้งฝ่ายทั้งฝ่าย ทั้งฝ่าย นินทาแล้วก็ทั้งฝ่ายที่ให้กำลังใจนะครับ เนี่ยครับพอเราอยู่บนเวทีตรงนั้นนะแล้วเราได้พูดสิ่งต่างๆเหล่านี้ออกมามันทำให้เรา มี เหมือนเป็นการเข้าผ่านมันเป็นเหมือนเป็นเหมือนเป็นการที่ก้าวข้ามผ่านจุดที่เราไม่เคยผ่านมาก่อนเหมือนเป็นการยกระดับตัวเองว่าวันเนี้ยไม่ว่าเราจะเจอสิ่งต่างๆอะไรมากมายสิ่งแรกที่ควรที่เราควรมีคือหนึ่งการให้กำลังใจตัวเองสองมอง คำติฉินดูถูกนินทาต่างๆเหล่านี้เพื่อเป็นพลังบวกให้กับเราให้เรามีแรงมุ่งมั่นทุ่มเทในการที่จะฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆสามเราได้กลุ่มเพื่อนๆที่คอยให้กำลังใจเรามองว่า โอ้ทำไปเลย เดี๋ยวกูจะเอามึงเป็นต้นแบบ ทำให้ได้นะสู้ๆ อะไรอย่างเงี้ยโอเคครับวันนี้ก็ จบ ในเรื่องราวของการที่เรามอง คำติฉินนินทาคำดูถูก เปลี่ยนมาเป็นกำลังใจเพื่อให้เราฟันฝ่าจนเราประสบความสำเร็จอย่างที่เราคาดหวังไว้นะครับ